นิพพานในการอธิบายนิพพานน่ะมีอยู่สองนัยยะนัยยะรับกับนัยยะปฏิเสธ การอธิบายนิพพานในพุทธศาสนาเนี่ยมีสองนัยยะ นัยยะรับคืออย่างไร คือข้อความที่พระบรมศาสดาพรรณนาว่า นิพพานังปรมังสุขังนิพพานเป็นบรมสุข อย่างนี้เป็นนัยยะรับ นัยยะปฏิเสธคืออย่างไรคือคำปฏิเสธ บอกว่านิพพานน่ะไม่ใช่ปฐวีเตโชวาโยอาโปไม่ใช่อากาสานัญจายตนะ วิญญาณัญจายตนะอจินตัญญายตนะเนวสัญญานาสัญญายตนะ ไม่ใช่ที่นั่นที่นี่ไม่ใช่พระอาทิตย์พระจันทร์ ไม่มีที่ตั้งไม่มีการจุตินั่นแหละที่สุดแห่งทุกข์ละ อธิบายอย่างนี้เป็นนัยปฏิเสธ ทำไมถึงทรงแสดงทั้งสองนัยยะ ก็เพราะว่านิพพานเป็นสุขุมลุ่มลึกพ้นวิสัยแห่งตรรกะคือความตรึก คำว่าความมืดในที่นี้เนี่ยพระองค์พูดง่ายๆอย่างภาษาปัจจุบันหมายความว่า ทรงปฏิเสธว่าการที่จะใช้หลัก logic เพื่อที่จะให้เข้าถึงนิพพานน่ะไม่ได้ เรื่อง logic เป็นเรื่องการ เล่นคารมและเรื่องการหาเหตุผลในแง่โลกเล่นได้ใช้ได้ แต่การจะเข้าถึงนิพพานโดยใช้หลักวิชา logic เป็นเครื่องมือน่ะไปไม่ได้ปฏิเสธอย่างนี้ เวลานั้นในอินเดียเป็นดินแดนของ logic มีพวกเจ้าถ้อยหมอความพวกเจ้าโต้คารมมีมากมายโดยเฉพาะอย่างยิ่งพวกปริพาชก พวกปริพาชกเนี่ยฝึกวิชาการอภิปราย dialectic คือภาษาปัจจุบันในวิชา dialectic ภาษาวิธีการอภิปรายโต้วาทีอย่างพวกนักปราชญ์กรีกใช้กันอย่างโสกราติสเคยใช้เป็นเครื่องมือในการแผ่ปรัชญาของเขา dialectic เนี่ยอภิปรายซักฟอกให้เขาเห็นข้อ ชักจูงความเลื่อมใสให้เห็นจับเหตุจับผล นิพพานเป็นธรรมะที่เหนือเหตุเหนือผล จะเอาเหตุผลทางโลกเอาหลัก logic ทางโลกมาวัดนิพพานไม่ถูกเหตุนั้นพระองค์จึงปฏิเสธว่าจะอาศัยวิทยาการตรรกวิทยาหรือ logic เนี่ยคือวิสัยแห่งการฝึกให้อย่างถึงนิพพานน่ะไม่ได้แล้ว มีได้ทางเดียวต้องอาศัยทางปฏิบัติขัดเกลา ทางสัลเลขปฏิบัติคือปฏิบัติด้วยการขัดเกลากายวาจาใจเท่านั้นเองที่จะถึงได้ลำพังใช้คารมจะใช้ความคิดแล้วก็อาศัยเหตุผลมาประมวลแล้วจะให้ถึงนิพพานน่ะไม่มีทาง ปฏิเสธอย่างนี้ เนี่ย ความหมายในข้อนี้มีเพียงเท่านี้ครับเป็นทางตรงที่ให้ถึงนิพพานไม่ได้ลำพังอาศัยหลักพูดง่ายๆเราพูดดีกว่า อาศัยหลัก logic ให้ถึงนิพพานไม่ได้อย่างนี้ดีกว่าถ้าบอกว่าคิดนึกตรึกตรองให้ถึงนิพพานไม่ได้แล้วถ้างั้นก่อนที่จะถึงนิพพานทุกคนต้องคิดก่อนนี่คิดก่อนว่าคิดอยากจะได้นิพพานคิดอยากจะให้ถึงนิพพานใช่ไหมฮะแต่การคิดอย่างนั้นมันเป็นตัวที่จะทำให้ถึงนิพพานโดยตรงหากว่าเป็นเครื่องสนับสนุนเหตุนั้นเมื่อจังกีพราหมณ์ถามพระพุทธเจ้า ว่า อะไรจะเกิดก่อนนิพพานญาณเกิดก่อนสัญญาหรือเกิดก่อนพระองค์บอกว่าสัญญาเกิดก่อน แล้วก็นิพพานญาณจะเกิดมาทีหลัง ต้องอาศัยสัญญาก่อนครับสัญญากำหนดหมายรู้ซะก่อนหมายรู้จึงว่าตั้งใจว่าอยากจะได้นิพพานอยากจะบรรลุนิพพาน อาศัยความที่อยากจะได้อยากจะถึง ความอยากจะได้อยากจะถึงเนี่ยมันเป็นปัญหาไม่ใช่ปัญหาอยากบรรลุนิพพานไม่ใช่ปัญหานะครับ การอยากบรรลุนิพพานน่ะเรียกว่าธรรมฉันทะเป็นฉันทะไม่ใช่ปัญหาปัญหาเป็นโลภะเป็นอกุศลเจตสิกฉันทะน่ะไม่ใช่อกุศลเจตสิกไม่ใช่ ฉันทะไม่ใช่อกุศลเจตสิกอัน